สวัสดีครับผมผมต่อนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาแจกของรางวัลครับ สำหรับ ครบ สามพัน ซับครับ ที่สัญญาไว้ ตอนนี้ของรางวัลก็ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าดูคลิปนี้จบเนี่ย รับรองครับได้แบบง่ายๆเลย ไม่ต้องทำอะไรให้วุ่นวายครับ เดี๋ยวจะแจก แจกสิบคนแล้วกัน เดี๋ยวจะบอกครับว่าทั้งสิบคนเนี่ยจะได้ยังไง ถ้าดูคลิปนี้จบเนี่ยได้แน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง คลิปนี้ไม่ยาวมากครับ เดี๋ยวผมจะเล่าก่อนดีกว่า เล่าว่าแนวทางการทำคลิปของผมเนี่ย มันเป็นแบบไหนนะครับ ตอนเริ่มแรกเลยเนี่ย ตอนเริ่มแรกอะ ที่ผมทำนะ ผมจะทำแนวแบบ จะเน้นแต่พวกรถบังคับอย่างเดียว คลิปแรกๆอะที่ผมทำมาครับ มันจะเกี่ยวกับรถบังคับ ส่วนไอ้คลิปที่ผมลงไว้ แรกๆเลยอะ ที่ยังไม่ได้คิดว่าจะทำช่อง YouTube อะนะ คลิปเก่าๆแรกๆเลยอะจะเป็นพวก อะไรอะ ทั่วไปอะพวกเกี่ยวกับรถ มันจะมีอยู่คลิปหนึ่งคลิปแรกเลยจะเป็นรถ บี เอ็ม อี สามสิบ ของผมเนี่ย ไอคลิปนั้นอะทำ ฝากระโปรงสนิมครับ ที่เอาแลกเกอร์พ่นฝากระโปรงอะ นานละคลิปแรกเลยนั้นนะที่ลง ใน YouTube ผมเริ่ม เริ่มใช้ YouTube เลยกันตั้งแต่ สองพันสิบสาม ครับ ปี สองพันสิบสาม ที่สมัคร ไอ ดี แล้วก็มี Gmail อะ ลงชื่อก็ใช้ใน YouTube เนี่ย แล้วก็มาเริ่ม เริ่มทำจริงจัง ผมก็จำไม่ได้แล้วปีไหนเนี่ย เริ่มทำจริงจังเปิดให้มันมีสร้างรายได้ครับ ดูตามในคลิปใน YouTube เนี่ยที่เขาลงไว้ครับ วิธีเปิดสร้างรายได้มันทำยังไง ผมก็ เริ่มทำมา เรื่อยๆ ไอ้คลิปแรกที่สร้างรายได้นะครับ ที่ผมทำจริงจังเนี่ย จะเป็นคลิปของ ดับเบิลยู แอล Toy เป็นรถสเกลหนึ่งต่อยี่สิบสี่ครับ เฮ้ย ไม่ใช่ยี่สิบสี่ หนึ่งต่อยี่สิบแปด คันเล็กๆอ่ะ จุดเริ่มต้นมันคือ ผมจะหารถกระป๋องมาเล่นครับ แต่ตอนนั้นเนี่ย รถกระป๋องแม่งปั่นราคากันชิบหายไว้บวงหมด คันหนึ่งเก้าร้อยเกือบพันน่ะ แล้วผมก็ไปเจอคลิปอยู่คลิปหนึ่ง เป็นคลิปของพี่บีเวอร์มั้ง เขาบอกว่าเขาชื่อบีเวอร์ ชื่อเหมือนนกเลย ผมก็ไปดูแล้วก็ไปเจอ ไปรู้จักดีกว่า ไปรู้จักกับ ดับเบิลยู แอล เป็นรถของจีนครับ ดับเบิลยู แอล Toy เนี่ย เป็นสเกลหนึ่งต่อยี่สิบแปด คันเล็กๆอ่ะ เดี๋ยวรถอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวมารถให้ดูครับแป๊บหนึ่ง อ่า นี่ครับ นี่คือ ดับเบิลยู แอล Toy หนึ่งต่อยี่สิบแปด เป็นรถทรงแรลลี่ครับ แต่มันมีหลายแบบนะ มีรถดิฟ รถดิฟก็มี แล้วก็ทรงแบบ เหมือนกระบะ แต่มันไม่ใช่กระบะ ผมก็เรียกไม่ถูก เป็นรถทรงแรลลี่วิ่งในทะเลทรายอ่ะ แต่คันนี้มันเป็นฟอร์ด น่าจะเป็นทรงฟอร์ด ฟอร์ดอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ครับ เป็นคล้ายๆของรถเคน เคนบ็อกอ่ะ นะครับ ก็จะประมาณนี้ ไอคลิปนั้นเนี่ยเป็นคลิปที่เริ่มทำจริงจัง มันก็คลิปแรกนะครับ มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มัน มันจะมืดๆอ่ะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูดีกว่า เดี๋ยวเปิดให้ดูในโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งคลิปที่ผมทำเนี่ยมันก็ไม่ได้สมบูรณ์อะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าใช้มือถือตัด ใช้แอปในมือถือเนี่ยตัดทุกคลิปเลย แต่มือถือสมัยนี้มันก็แรงอยู่นะครับ ตัดไหวอยู่ คลิปยาวๆเนี่ย แต่ใส่เอฟเฟกต์อะไรมากไม่ค่อยได้ครับ มันจะค้าง เพราะว่ามันคงถึงที่สุดของมันแล้วอะ เดี๋ยวผมพาไปดูคลิปแรกๆครับ อ่ามา แล้วนี่ก็คือปกคลิปปัจจุบันครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเช็ดหน้ากล้องแป๊บนึง มันเหมือนมีอะไรติดอยู่ อ่า เรียบร้อยครับ และนี่คือหน้าปกคลิปปัจจุบันของผมครับ ทุกอย่างเนี่ยใช้มือถือทำหมดเลย ปกคลิปนี่ก็มือถือ โลโก้นี่ก็มือถือครับ ใช้มือถือหมด คลิปเคิร์ฟที่ตัดเนี่ยใช้มือถือทั้งหมดเลย เออผมยังบอกไม่หมดนี่หว่า แนวทางที่ผมทำมาตอนแรกๆมันจะเป็น ที่สร้างรายได้นะครับตอนแรกๆจะเป็นเกี่ยวกับรถบังคับเนี่ยอย่างเดียวเลย ไปจริงจังแนวรถบังคับอย่างเดียวเลยครับ มันโคตรเยอะเลยนะ ดู playlist ดีกว่าครับ คลิปแรกๆ อ๋ออันนี้มายังไงเนี่ย อันนี้ไม่ใช่เอาออก เอาอันนี้คลิปใหม่แล้วครับ เดี๋ยว มันเยอะครับ เนี่ยคลิปแรกๆผมจะพวกเนี้ย ดับเบิลยู แอล นี่ขัดลื่น คลิปแรกเลยครับขัดลื่นเนี่ย เค เก้าแปดเก้า เนี่ยครับ <laughs> มันจะประมาณนี้เนี่ย มันก็ไม่เชิงมืดนะ แต่ มันจะออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คลิปอันเนี้ยใช้โทรศัพท์เครื่องนี้แหละที่ถ่าย
สวัสดีครับเพื่อน วันนี้ผมจะมาทำขัดลื่น
เสียงอะไรก็จะไม่ค่อยชัดครับ เพราะว่ายังไม่เคยทำคลิป ยังไม่เคยพูด
เก้าแปดเก้า
ตอนนี้ก็คล่องขึ้นเลยครับ
ขัดพวกชุดปีกนก พวก
สองปีที่แล้วประมาณนี้
ให้มันลื่นขึ้น
จะว่าไปเริ่มทำจริงจังมาก็ประมาณสองปีนะครับ สองปีกว่า เนี่ยครับ แรกๆแนว
อันนี้ยังไม่
จะเป็นแนวพวกรถบังคับอย่างเดียวเลย แล้วก็มาหลังๆ หลังๆเริ่ม เริ่มแตกสาขาครับ <laughs> เริ่มแตกสาขา รถบังคับอย่างเดียวไม่ไหวครับ เพราะว่ามันต้องใช้ตังค์ซื้อมา เพื่อที่จะรีวิว แล้วก็ลองเล่น
ทำปีกนกก่อนดีกว่า
พักหลังนี่ผมจะเอาของอย่างอื่นมารีวิวด้วย นี่ครับ เริ่ม เออ นาฬิกา นาฬิกานี่ก็เป็นอีก คลิปหนึ่งนะครับ ที่ผมทำแรกๆเลย คลิปนาฬิกาเนี่ย คนดูก็เยอะเหมือนกัน แต่เรือนนี้เนี่ย นี่ครับ อามาฟิกเนี่ย แอมมาฟิก อะไรนี่เนี่ย ที่ผมบอกไว้อะ ว่ามันทน สรุปแล้ว มันไม่ได้ทนขนาดนั้นนะครับ ผมใส่อาบน้ำอะ แค่ใส่อาบน้ำเอง
ตัดให้มัน
ใส่ตลอด ล้างมืออะไรมันจะโดนน้ำตลอด
แคบลง พลาสติกส่วนเกิน
พอโดนน้ำมากๆเข้า มันก็ไม่เข้านะน้ำอ่ะ ผมแกะดูข้างในอ่ะ ลองแกะดู มันก็ไม่มีน้ำนะ แต่พอมันเปียกน้ำอ่ะ ตัวหนังสือเนี่ยมันจะซีด พอซีดเสร็จปุ๊บ พอมันหายอึนหายเปียกมันก็จะกลับมาแจ่มอย่างเก่าแบบเนี้ย ผมก็งงเป็นหาอะไรของมัน ก็เลยแกะดู สรุปแล้วแกะแล้วไม่เหมือนเดิมเลยตอนเนี้ย มันมีสายแพรตรงนี้ด้วย สายแพรชุดเซ็นเซอร์ตรงเนี้ยขาดไปหมดแล้วครับ แต่ยังชาร์จแบตได้อยู่ เดี๋ยวจะหาตัวใหม่มาใส่ นะครับ คลิปนาฬิกา นาฬิกามาแล้ว แล้วก็ไป figure ก็มี ตัว figure แล้วก็มีงานที่ผมทำครับ พวกคาร์บอนที่ลองทำ แล้วก็มีเกี่ยวกับ รถยนต์ของผมเองนี่เนี่ย ที่ผมทำ เปลี่ยน อันนู้นเปลี่ยนอันนี้ ผมเป็นช่างด้วยไง ก็เลยทำคลิปลงไป คลิปมอไซค์ก็มี คลิปซ่อมมอไซค์ ล่าสุดที่ผมก็ทำลงไป แต่เที่ยวไม่ค่อยได้เที่ยวครับ แล้วก็มีรีวิวเครื่องบินก็มี เนี่ยครับ ไอ้ลำนี้เนี่ยขายไปแล้ว <laughs> ดีที่ขายได้ พอเลยครับลำเดียว บินยากชิบหายเครื่องบินเนี่ย แล้วก็ มา มาพระก็มีครับ สั่งพระมารีวิวก็มี แล้วผมก็แยก playlist ไว้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะยาวครับคลิป เกมก็มีนะครับ ล่าสุดทำคลิปเกมอีก ซื้อเครื่อง Nintendo มา ทำคลิปแกะกล่องแล้วก็ เล่นเกม แล้วก็ ล่าสุดอีกครับ พี สี่ ซื้อ พี สี่ มาเนี่ยครับ มือสองของมันต้องมี
ซึ่งตอนนี้ผมมีงานทำแล้วเรียนจบแล้ว แล้วก็พอจะมีตังค์
เอา พีสี่มาเล่นแต่มันดีอย่างหนึ่งก็พี
มาซื้อให้ ตัวนี้เป็นมือสองนะครับ
สี่ เนี่ย
ได้มามือสองจาก Shopee เนี่ย
มันสามารถเล่นเกมแล้วก็บันทึกเกมไว้ในเครื่องได้
เป็นร้าน
แล้วผมก็ดึงเกม
ดูจากคะแนนร้านดูจากดาวรีวิวอะไรก็
มาลงใน ฮาร์ดดิสก์แยก
โอเคนะครับก็เลยสั่งมา
แล้วก็เสียบกับคอม แล้วก็โหลด
แล้วราคามันเนี่ย
คลิปเกมอะลงในมือถือ เอามือถือตัดเหมือนเดิมครับ
จับต้องได้นะครับตอนนี้ พี สี่
เป็นชั่วโมง
ถึงมันจะออกมา
ชั่วโมงกว่าๆตัดไหวอยู่ครับ
พักแล้วนะประมาณ สี่หรือห้า
มือถือ
ปีเนี่ย
แต่เป็นเครื่องที่ถ่ายนี่นะครับ
ถ้าจำไม่ผิดนะ
ที่ใช้ตัด
แต่เท่าที่ผมลองเทสมา
เครื่องนี้มันไม่ไหวแล้ว แรงไม่พอ
ภาพที่มัน
ครับก็จะประมาณนี้ครับ
ทำออกมาเนี่ย มันก็
สำหรับแนวทาง
มันก็ชัดอยู่นะครับ แต่มันก็มี frame rate ตกนิดนึง
เผื่อใครสนใจครับ
เป็นบางช่วง
ไม่จำเป็นจะต้องไปแนวเดียวนะครับ
ถึงมันจะเป็นตัว Pro นะ
ผมบอกไว้เลย อย่าไปสนใจคำพูดคนอื่นมาก
PlayStation สี่ Pro
ที่ทำให้แนวเดียวทำอะไรก็ทำคือแนวเดียว
แต่มันมีอยู่โหมดหนึ่ง
อย่าไปสนใจมากครับ
ผมยังไม่ได้เปิด
เราคิดอะไรอยากทำอะไรทำลงไปก่อนครับ
มันน่าจะชื่อว่า Boost นะครับ Boost Boost อะไรสักอย่างเนี่ย แต่มันเขียนไว้ว่าทำให้ภาพเนี่ยชัดขึ้น
เพราะว่ามันอยู่ในช่องเรา
ถ้าเปิดโหมด Boost เนี่ย แต่ผมลองไม่เปิดดู ลองปิดโหมด Boost ดูก่อนแล้วก็เล่นปกติดู
คลิปเกมเนี่ยช่วยได้เยอะนะครับ
มันก็โอเคอยู่ครับภาพเพิ่มอะไร
เดี๋ยวผมจะให้ดู
ไม่ได้อะไรน่าเกลียดมากมาย
ว่ามันช่วยยังไง
ตอนแรกผมจะเอาไว้นี่ด้วย
คลิปเกม
จะเอา
เอา
พี สี่ เฉยๆเนี่ย
เอา The Last of Us เรือ
พี สี่ Slim ครับ
นี่ครับ
ไม่ใช่พี
อุ้ยไม่ใช่
สี่ธรรมดา
นี่อันนี้
จะเอาตัว Slim
The Last of Us เนี่ย
แต่เขาบอกว่าตัว Slim เนี่ย
ผมเล่นแล้วชั่วโมงมันเยอะครับ
ประสิทธิภาพการ
ชั่วโมงที่ลงเนี่ย ชั่วโมงกว่าห้าสิบเจ็ดนาที
แสดงผลเนี่ย ของกราฟิกมันจะต่ำครับ
หนึ่งชั่วโมงกว่า
ภาพมันจะไม่ค่อยชัด
ถ้าชั่วโมงเยอะแบบเนี้ย ถ้าคนเข้าไปดูแล้วดูนานๆนะครับ
ก็เลยคิดไปคิดมา
มันจะทำให้ ยอดวิวเราขึ้น
เอาตัวโปรเลยดีกว่า
เราก็ได้ชั่วโมงเยอะด้วย
แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ ได้มา
ถ้าลงคลิปประมาณห้านาที สิบนาทีเนี่ยบางทีมันน้อยไปครับ
จอยลองเล่นแล้ว ปกติครับไม่มีไหล ปุ่มทุกปุ่มกดได้ปกติหมด แบตก็ยัง
ครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูใน วาย ที Studio YouTube Studio นี่ครับ เอาให้ดูไปเลย ว่าได้เท่าไหร่ ตอนนี้ผมได้ สิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ลูกศรนี่ชี้ขึ้นตลอดสีเขียว มันชี้ขึ้นแบบนี้ประมาณเดือนกว่าๆแล้ว ปกติที่ผมทำคลิปธรรมดาแบบรีวิวรถบังคับเนี่ย คลิปมันสั้นครับ แล้วก็มันทำให้ได้ชั่วโมงน้อย กดคนเข้าไปดูก็ดูไม่นาน แล้วไอ้พวกเนี้ย มันจะคงที่ ยอดผู้ติดตามก็จะคงที่ บางทีลูกศรก็ชี้ลง หรือไม่ก็เป็นตัวลูกศรแล้วก็ขีดถูก อย่างนั้นมันคือนิ่งครับ ไม่ขยับอะไรเลย แบบนี้เนี่ยจำนวนคนดูมันจะค่อยๆขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ผู้ติดตามก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น ชั่วโมงการชมก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นครับ มันก็จะประมาณเนี้ย ทำหลายๆแนว ไม่ต้องไปสนใจใครพูดครับ คิดอะไรได้คือทำไปก่อน มีคนดูไม่มีคนดูเอาอีกเรื่องหนึ่ง เนี่ยครับ ส่วนเรื่องเงินเนี่ย มันจะขึ้นขึ้นลงลงตลอด ผมเคยต่ำสุดที่ สิบสี่ ดอลลาร์นะ แล้วก็สูงสุดเคยอยู่ที่ ห้าสิบ หรือ สี่สิบเก้า ดอลลาร์เนี่ย ที่ทำแรกๆเลยมันเด้งขึ้นไปอย่างเยอะเลย แล้วมันก็ลดลงนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกแล้วว่าผมจะแจกของรางวัลยังไง ของรางวัลเนี่ยจะมีของพิเศษอยู่คนหนึ่งนะครับ หนึ่งท่าน คือ คนที่มาคอมเมนต์ในคลิปผมเนี่ยเป็นคนแรก ทุกคลิปเลยครับ ที่มาคอมเมนต์เป็นคนแรก นี่ครับ แบบคลิปนี้ที่ผมลงไปไม่นานมานี้
ที่ ลาซาด้า หาอะไรก็เจอ
มาคอมเมนต์ใต้คลิปเป็นคนแรกนี่ครับ
ลาซาด้า มีทุกสิ่งที่ใจค้นหา
น่าจะชื่อเต้ยนะครับ เนี่ยถ้ามาแบบเนี้ย ทุกคลิปเป็นคนแรกแบบเนี้ย จะได้ของรางวัลพิเศษด้วยครับ และผมสัญญานะครับ สัญญาเลยถ้าได้เดือนละหนึ่งร้อยดอลลาร์เนี่ย
สวัสดีครับผมผมต่อนะครับ
ของขวัญ
นี่เป็นคลิป
ครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นรถบังคับครับ
unbox เกมของ พี เอส สี่ ครับ เกมเก่าไว้เนี่ยไม่ใช่เกมใหม่หรอก แต่ผมยังไม่เคยเล่น
รับรอง ของที่แจกเนี่ยจะดีขึ้นแน่นอนถ้าผมได้ดอลลาร์เอ้ย ถ้าได้หนึ่งร้อยดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ ตอนนี้ก็ตาม ตามงบนะครับ <laughs> แจกตามงบ ให้สิบคนครับ มาเม้นใต้คลิป ว่า ว่าอะไรดี เอาเป็นว่ามาเม้นใต้คลิปผมว่า ยินดีด้วย สามพัน subscribe นะครับ แล้วก็ให้ ทักแชทผมมาใน Facebook นะครับแล้วก็ส่งที่อยู่มา สิบคน ขอแค่นี้เนี่ย ไม่ต้องทำอะไรมาก แค่มาเม้นว่ายินดีด้วยกับ สามพัน subscribe แล้วก็ทักแชทผมมาในเฟซครับแล้วก็ส่งที่อยู่มา แล้วเดี๋ยวผมจะส่งของขวัญไปให้ครับสิบท่าน ครับประมาณนี้ อุ้ย ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ถ้าใครอยากได้ก็ มาได้เลย คอมเมนต์ใต้คลิปครับ แล้วเดี๋ยวผมส่งของขวัญไปให้ เป็นของขวัญไม่แพงมากนะครับของที่ระลึก แล้วเดี๋ยว ผมจะทำสติกเกอร์รูปโลโก้ช่องเนี่ย แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะ ครั้งหน้า เดี๋ยวผมว่าจะทำเป็นสติกเกอร์ แบบนี้ แล้วก็แจกไปด้วย ผมจะแจกทุก หนึ่งพัน subscribe ครับแล้วเจอกันครับคลิปต่อไปไปละ